สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เรื่อง Social Death Vote EP ที่ 2 เรื่องราวได้เล่าถึงชายหนุ่มคนหนึ่งที่เคยเดินชนกับเบสในร้านค้า เขามีชื่อว่าคิว เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง ไม่คบไม่คุยกับใครชอบอยู่คนเดียว พอคิวมองไปเห็นหน้าของเบส เขาก็ยืนตัวแข็งไปสักพักหนึ่ง โลกทั้งใบมันหยุดหมุน ซึ่งดูเหมือนว่าคิวจะแอบปิ๊งเบสเข้าซะแล้ว จากนั้นอาร์มมันก็เดินเข้ามาช่วย คิวเลยรีบเก็บของแล้วไปจ่ายเงิน ด้วยความที่เธอไม่เคยคิดร้ายกับใคร เบสก็หันมายิ้มให้ คิวเห็นแบบนั้นก็รีบหลบตาทันที จากนั้นคิวก็มานั่งกินมาม่าอยู่ที่ป้ายรถเมล์สักพักเบสก็เดินมานั่งด้วย เธอเข้าไปทักทายและพูดคุยกับคิว แต่คิวก็ไม่สนใจเดินหนีขึ้นรถไป ซึ่งเบสก็ได้ขึ้นรถเมล์คันเดียวกัน พอมาถึงซอยในบ้าน พวกเขาทั้งสองก็ยังเดินไปทางเดียวกันอีก เบสก็เลยเดินเข้าไปคุยด้วย บอกว่ามาทางเดียวกันเลย คิวมันเลยตอบกลับไปว่าเรารู้แล้ว จากนั้นเบสก็ชวนคุยไม่ยอมหยุด ส่วนคิวก็เอาแต่เงียบ เบสก็เลยถามกับคิวว่า ถามจริงนะ พี่ยิ้มเป็นไหมเนี่ย คิวมันก็ไม่ยอมตอบ ทั้งสองก็เลยแยกย้ายกันเข้าบ้าน พอเบสหันไปแล้วเห็นว่าบ้านของคิวอยู่หลังตรงข้าม เธอรีบวิ่งขึ้นมาบนห้อง แล้วปาก้อนกระดาษไปโดนหน้าต่างบ้านของคิว พอคิวลงมาเก็บก็ได้เจอกับข้อความที่เขียนไว้ว่า สวัสดีเพื่อนบ้าน คิวเห็นแบบนั้นก็เริ่มอมยิ้มออกมาหน่อยๆ แล้วเบสก็โผล่ออกมายิ้มให้ จากนั้นคิวก็เอาบ้าง เขาเขียนข้อความบนกระดาษ แล้วก็ปากลับไปให้เบสทำให้หลังจากวันนั้น พวกเขาทั้งสองก็ได้คุยกันมากขึ้น 5 วันต่อมา หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้น เมื่อคลิปของเบสถูกแชร์ออกไปทั่วโรงเรียน ทุกคนต่างก็พากันต่อว่าเธอเยอะมาก ส่วนพวกผู้ชายมันก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลก แล้วหลังจากวันนั้นไออาร์มันก็ไม่สนใจ แถมเบสทักไปก็ไม่ยอมอ่านยอมตอบ เบสรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้มาก พ่อและแม่ของเธอก็รู้เรื่องนี้แล้ว เธอไม่รู้จะทำยังไงต่อดี คิวที่อยู่ข้างบ้าน พอเห็นว่าเบสท่าทางแปลกๆไป เขาโยนกระดาษไปให้เบส แต่เบสก็ปิดม่านหนี สุดท้าย เบสที่ทนแรงกดดันจากโซเชียลไม่ไหว เธอเลยตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลง คิวที่เห็นผ่านหน้าต่าง เขาก็รู้สึกเสียใจและช็อกกับเหตุการณ์ครั้งนี้มาก เขาเลยตัดสินใจแอบเข้าไปในบ้านของเบสตอนที่ไม่มีใครอยู่ พอเข้าไปในห้องของเบส คิวก็ได้เอาโทรศัพท์กับสมุดบันทึกของเบสและตุ๊กตาเป็ดกลับไป หลังจากนั้นคิวก็เปิดอ่านแชทสุดท้ายของเบสที่คุยกับอาร์มเอาไว้ แต่อาร์มมันก็ไม่ยอมอ่านไม่ยอมตอบกลับมาเลย แล้วคิวก็เปิดไปเจอคลิปในกลุ่มของเพื่อนๆ ที่มีคนส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์อ่านแชทไปเรื่อยๆ ก็มีทั้งพวกผู้ชายและผู้หญิงที่ส่งข้อความมาต่อว่า บางคนก็เล่นตลก พูดไม่ให้เกียรติเบสทำให้คิวรู้สึกทนไม่ไหว คิวเอาโทรศัพท์ของเบสโทรไปหาอาร์มแต่ดูเหมือนว่าอาร์มมันจะบล็อกเบอร์ของเบสไป คิวเลยเอาโทรศัพท์ของเขาโทรไปหา พอไออาร์มมันรับสาย คิวก็บอกกับมันว่าเดี๋ยวเจอกันหลังจากที่วางสายไป คิวก็หยิบสมุดบันทึกของเบสขึ้นมาอ่าน ซึ่งในนั้นได้เขียนบันทึกเกี่ยวกับเรื่องของอาร์มในตอนที่อาร์มมาตามจีบเธอ พออ่านไปแล้วเห็นข้อความที่เขียนเอาไว้ว่า ตอนเย็นพี่อาร์มก็พาเราไปเตะบอลทำให้คิวรู้ว่าต้องไปตามหาไออาร์มได้ที่ไหน ช่วงเย็นหลังเลิกเรียน คิวก็ได้มาที่โรงเรียนของเบส เขาเดินไปที่สนามบอลและก็ได้เจอกับไออาร์มที่นั่งอยู่คนเดียว คิวเลยเดินเข้าไปนั่งใกล้ๆ ไออาร์มมันก็ส่งยิ้มมาให้ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าวันนี้มันจะโดนอะไร พอเล่นบอลเสร็จพวกไออาร์มมันก็เดินกลับบ้านกัน ไออาร์มมันก็พูดถึงเรื่องคลิปของเบส ซึ่งมันเป็นคนส่งคลิปให้เพื่อนๆดู และเพื่อนๆของมันก็ทำคลิปหลุดออกไปคิวที่เดินตามหลังมา พอได้ยินแบบนั้นเขาก็โมโหมาก หลังจากที่ไออาร์มมันแยกกับเพื่อนๆ คิวก็วิ่งไปกระโดดใส่กลางหลังของมัน ไออาร์มมันก็เลยหันมาถามว่ามึงเป็นใครเนี่ย คิวก็เลยตอบกลับด้วยกำปั้นหลายดอก จนไออาร์มมันขยับตัวไม่ได้ สักพักฟิวก็โทรมาหา คิวรับสายแล้วบอกไปว่า ตอนนี้ไออาร์มมันโดนตืบอยู่ มึงออกมาช่วยมันดิ ไม่นานฟิวก็วิ่งออกมาช่วย คิวก็เลยเดินหนีออกมา ระหว่างทางนั่งรถกลับบ้าน ก็มีนักเรียนชาย2คนกำลังพูดถึงใครบางคนในคลิป พอคิวได้ยินแบบนั้น เขาก็เดินเข้าไปแย่งโทรศัพท์มา พอคิดว่าเป็นคลิปของเบส แต่มันกลับเป็นคลิปของคนอื่น ไอ้พวกนั้นมันก็งงเป็นไก่ตาแตกเลย ดูเหมือนว่าคิวจะระแวงมากเกินไป ใครที่ดูโทรศัพท์อยู่ เขาจะคอยแอบดูหน้าจอคนที่เดินผ่าน ว่าคนพวกนั้นกำลังดูคลิปของเบสอยู่หรือเปล่าพอกลับมาถึงบ้าน คิวก็มานั่งอ่านคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปของเบส ซึ่งบางคนก็ตอบว่าเธอไม่ยอมหยุด บางคนก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องตลก ชอบอยากดูต่อ คิวเห็นแบบนั้นก็รู้สึกโมโหมาก เช้าวันต่อมา เขาได้สั่งกล้องที่มีขนาดเล็กมา เหมือนว่าเขากำลังคิดจะทำอะไรบางอย่างอยู่ พอคิวมองไปตรงหน้าต่าง เขาก็ได้เห็นร่างของเบสยืนส่งยิ้มมาให้ เบสชี้ไปบอกให้หยิบกระดาษขึ้นมาอ่าน คิวเปิดดูก็เป็นข้อความที่เขียนเอาไว้ว่า สวัสดีเพื่อนบ้านพอมองมาอีกที คิวก็เห็นว่าแม่ของเบสกำลังนั่งร้องไห้อยู่ในห้อง เขารู้สึกคิดถึงเบสมากๆ ตกดึก คิวก็ได้มาที่บ้านของไออาร์ม เขาได้แอบเข้าไปในบ้านของมัน เพื่อติดตั้งกล้องในห้องห้องหนึ่ง เช้าวันต่อมา เสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้น พอคิวเปิดแอปที่เชื่อมกับกล้องเอาไว้ ก็เห็นว่าฟิวกำลังอาบน้ำแต่งตัวอยู่ คิวได้เอาภาพจากกล้องนี้ไปเปิดเป็นสาธารณะให้ทุกคนดูใน Facebook ที่เขาสร้างขึ้นมาคิวนั่งอ่านคอมเมนต์ที่ทุกคนพิมพ์เข้ามา แล้วก็หัวเราะเสียงดังออกมาด้วยความสะใจ ในระหว่างที่คิวกำลังเดินอยู่คนเดียว ร่างของเบสก็โผล่ออกมาคุยด้วย เธอถามกับคิวว่าอยู่เงียบๆไม่เหงาหรอ คิวก็ตอบว่าเหงาดิ แต่ทำไงได้อะก็คนเดียวที่เราคุยด้วยไม่อยู่แล้ว พอภาพตัดมาคิวก็ได้ยืนคุยอยู่คนเดียว โดยที่ไม่มีเบสยืนอยู่ข้างๆพอคิวขึ้นมาถึงที่ห้อง ก็มีคนที่ชื่อว่าเบนโทรเข้ามาในเครื่องของเบส คิวลองออกไปดูที่หน้าต่าง ก็ได้เจอกับเด็กหนุ่มที่ยืนอยู่ ซึ่งเบนนั้นเป็นน้องชายของเบสนั่นเอง พอคิวรับสาย เบนก็ถามว่าพี่เอาโทรศัพท์ของพี่เบสไปได้ยังไง คิวก็ไม่ยอมตอบ บอกแค่ว่าถ้าอยากได้คืนก็ลงมาเอา จากนั้นคิวก็ได้เอาโทรศัพท์คืนให้เบนไปเบนก็ถามกับคิวพร้อมกับหยิบก้อนกระดาษขึ้นมา ว่าพี่ชอบพี่เบสหรอครับ ผมเห็นไอ้นี่มันอยู่ที่ห้องของพี่เบส และผมคิดว่ามันน่าจะเป็นของพี่คิวก็ไม่ยอมตอบอะไร เขาหยิบกระดาษและเดินเข้ามาในห้อง พอเปิดดูก็เป็นข้อความที่เขียนเอาไว้ว่า ยิ้มหน่อยสิ และภาพก็ได้เล่าย้อนกลับไป ในตอนที่เบสยังอยู่ เบสได้ขอให้คิวยิ้มหน่อย พอถ้ายิ้มโลกจะดูสดใสขึ้นมาเยอะเลย แต่คิวก็ไม่ยอมยิ้มออกมา บอกว่าเรายังไม่รู้จักกันจะยิ้มให้กันทำไม คิวที่คิดถึงตอนนั้นเขาก็รู้สึกเจ็บใจตัวเองมาก และเขาก็โกรธมากที่มีคนเอาคลิปของเบสไปปล่อย แถมต่อว่าเธอสารพัดต่างๆ คิวเลยคิดที่จะทำอะไรบางอย่าง เขาได้สร้างเพจที่ชื่อว่าเซ็กโบดขึ้นมา แล้วตอนที่2ก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้า บ๊ายบาย